สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีการอัปเดตคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ความคืบหน้า นิพิฏฐ์โพสต์ข้อความผมเลือกข้าง ถามสสประชาธิปัตย์หายหน้า ปล่อยชวนหลีกภัยถูกฟ้องเดียวดาย หนึ่งมีนาคม นายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติ อดีตสสจังหวัดพัทลุง ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ข้อความพร้อมกับภาพถ่ายกับนายชวนหลีกภัย สสพรรคประชาธิปัตย์ อดีตนายกรัฐมนตรี ระบุว่า ผมเลือกข้าง ผมขึ้นลงภาคใต้กรุงเทพมหานครหลายครั้ง เป็นทนายความให้กับท่านชวนหลีกภัย ร่วมกับทนายราเมศรัตนชเวง ท่านชวนหลีกภัยเป็นนักการเมือง เมื่อ ห้าสิบ กว่าปีที่แล้ว เมื่อก่อนเป็นอย่างไร วันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้น อุดมการณ์ไม่เคยเปลี่ยน ผมเลือกข้างแล้ว ผมอยู่ข้างเดียวกับท่านเสมอ แม้ผมไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ และไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคการเมืองใดๆแล้ว ในฐานะคนนอกขอบอกกล่าวสสพรรคประชาธิปัตย์ว่า คดีที่ท่านชวนถูกฟ้อง ก็เพราะท่านต่อสู้ให้กับพรรคประชาธิปัตย์ วันที่ท่านเดินขึ้นศาล มีนายราเมศรัตนชเวง และผมที่ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เดินเคียงข้างท่าน ขออวยพรให้สสพรรคประชาธิปัตย์ทุกคนประสบความสุข ความเจริญ มุ่งหวังสิ่งใดขอให้ได้สมความปรารถนา จงทุกประการเทอญ ทั้งนี้มีผู้เข้ามาสอบถามว่า แล้วสสเหล่านั้นไปไหนกันหมด นายนิพิฏฐ์ได้เข้ามาตอบว่า ไม่ทราบครับผม ผมไม่ได้เป็นสมาชิกพรรค ต้องถามหัวหน้าพรรคเขาครับ ความคืบหน้ากองทัพเมียนมาถอนตัวออกจากเมืองเล็กๆของรัฐยะไข่ ตอนเหนือของกองทัพอาระกัน รัฐบาลเผด็จการทหารกำลังถอนทหารออกจากตอนเหนือของรัฐยะไข่ และเพิ่มการโจมตีพลเรือนทางตอนใต้ของรัฐ เพราะพวกเขารู้ดีว่าพวกเขากำลังสูญเสียสงครามในรัฐทางตะวันตกสุดของเมียนมา กองทัพอาระกันกล่าว คำแถลงดังกล่าวนั้นออกแถลงการภายหลังที่รัฐบาลเผด็จการทหารส่งกองกำลังทางอากาศจากด่านหน้าบนยอดเขาสองแห่งในเมืองเมียนบอนรัฐยะไข่เมื่อวันอาทิตย์ เพื่อส่งพวกเขาลงใต้เพื่อความปลอดภัย กองทัพของรัฐบาลเผด็จการทหารจะพ่ายแพ้อย่างแน่นอนหากพวกเขาปกป้องเราดังนั้น กองทัพจึงถอนตัวออกจากการเผาด่านหน้าของทหารและฐานทัพบนยอดเขาในเมืองต่างๆที่เรากำลังพยายามยึด เอ เอ ระบุในแถลงการณ์ กองทหารของรัฐบาลทหารในด่านที่ สี่ศูนย์สอง และ สี่ศูนย์แปด บนยอดเขาในเมืองเมียบอน ทำลายอาวุธกระสุนและปืนใหญ่ภายในด่านเมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เมื่อวานนี้ เอ เอ ระบุ พวกเขานำเฉพาะอาวุธที่พกติดตัวได้จากด่านหน้าซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านหินคารอไปทางตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ สาม กิโลเมตร เฮลิคอปเตอร์ถูกนำมาใช้ในการบรรทุกทหารจากด่านหน้าสองแห่งทางตอนเหนือของรัฐยะไข่ เอ เอ กล่าวว่าต้องใช้เวลาเดินทาง สี่ ครั้งเพื่อขนส่งกองกำลังทหารจากฐานทัพทั้งสองแห่งไปยังที่ปลอดภัย กองกำลังทหารของรัฐบาลยังคงทิ้งระเบิดใส่รามรีทางตอนใต้ของรัฐยะไข่ โดยโจมตีเมืองนี้ทั้งทางบกทางทะเลและทางอากาศ บ้านเรือนอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ หลัง ในเขตหมายเลขสี่ คิงแท ถูกเผาทำลายจากการโจมตีทางอากาศ และการโจมตีทางอากาศของเผด็จการทหารเมื่อวันเสาร์ ความคืบหน้าจตุพรมองทักษิณจงใจให้เห็นภาพขณะออกโรงพยาบาล จับตาแนวโน้มรัฐบาลเปลี่ยนแปลง นายจตุพรพรหมพันธ์มองทักษิณจงใจให้เห็นภาพนั่งรถออกจากโรงพยาบาลตำรวจไปพักโทษบ้านจันทร์ส่องหล้าชี้ข้อสงสัยว่าป่วยจริงหรือไม่ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ให้กระจ่างคาดนำไปสู่ความเสียหายของประเทศอีก หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้าจะได้เห็นอะไรเกิดขึ้น ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน วิเคราะห์สถานการณ์การเมืองผ่าน เฟซบุ๊ก ไลฟ์ ถึงการออกจากโรงพยาบาลตำรวจไปพักโทษที่บ้านจันทร์ส่องหล้าของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีแม้จัดวางตำแหน่งนั่งรถออกจากโรงพยาบาลโดยจงใจให้ประชาชนเห็นภาพชัดเจนแต่เป็นการกระทำที่ไม่ตรงไปตรงมาซึ่งร่องรอยการพักโทษจะไม่จบลงเพียงได้กลับบ้านขณะที่ข้อสงสัยว่าป่วยจริงหรือไม่ก็ไม่ได้รับการพิสูจน์ให้กระจ่างประกอบกับคนเห็นรูปตอนออกจากโรงพยาบาลยิ่งมีข้อสงสัยเพิ่มมากขึ้นไปอีก นายจตุพรระบุต่อไปอีกว่าภาพและอาการออกจากโรงพยาบาลแสดงให้เห็นว่าดีลยังไม่ถูกเบี้ยวแต่กลับได้รับการคุ้มครองกันเต็มที่อยู่ขณะที่อารมณ์ของประชาชนเมื่อเห็นภาพคงรู้สึกอึดอัดไร้ทางออกดังนั้น การพักโทษกลับบ้านจึงไม่ใช่เรื่องชนะทางการเมืองขณะเดียวกันยิ่งทำให้การเมือง เดินบนเส้นทางที่บีบตันมากขึ้นไปอีกสิ่งที่ทักษิณกระทำมาทั้งหมดนั้นได้นำมาไปสู่ความเสียหายของประเทศด้วยอีก หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้าจะได้เห็นอะไรเกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลอาจมีแนวโน้ม เดินข้ามเดือนพฤษภาคมซึ่งสวต้องหมดวาระลงจึงไม่ควรประมาทเพราะการเมืองไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอ ในช่วงท้ายนายจตุพรยังกล่าวอีกว่าเส้นทางที่นายทักษิณเลือกเดิน ไม่ยอมติดคุกสักวันเป็นสิ่งที่ไม่ชอบธรรม เป็นเส้นทางตรงข้ามกับความยุติธรรม การสร้างอนาคตทางการเมือง จึงลำบากยกเว้นถูกปิดกิจการเสียก่อน ภาพมันฟ้อง เย้ยลงทุนน้อยย้อนแย้งทักษิณป่วยหนัก สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม ประธานพรรคไทยภักดี โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊ก วรงค์เดชกิจวิกรม ระบุว่าลงทุนน้อยจัง ภาพที่ลูกสาวคุณทักษิณปล่อยมาไม่เป็นประโยชน์ใดๆเลย ที่บ่งบอกว่าทักษิณเจ็บป่วยร้ายแรง ต้องนอนโรงพยาบาลตำรวจนานถึงหกเดือน ในภาพมีเพียงปลอกคออ่อนหรือ soft collar และสายคล้องไหล่ และยึดแขนหรือ arm sling ยิ่งตอกย้ำว่าเจ็บเล็กๆน้อยๆ ไม่มีความจำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลเลย ทำไมลงทุนน้อยจัง อุตส่าห์แต่งเรื่องว่าเป็นโรคหัวใจ ปอดความดัน และกระดูกหลังเสื่อม แต่เอาองค์ประกอบของคอและไหล่มาแต่ง ซึ่งมันเป็นคนละเรื่องและไม่ได้ช่วยบอกว่าป่วยหนัก ถ้าลงทุนมากกว่านี้สักหน่อย เช่น เหมารถพยาบาล ยอมเสียเวลาไปนอนโรงพยาบาลเอกชนอีกสักระยะ และไปพักฟื้นที่บ้าน น่าจะดูเนียนกว่านี้ การลงทุนแต่งแบบนี้ คนที่เดือดร้อนคือ ราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งภาพมันฟ้อง และปปช.กำลังตรวจสอบด้วย คราวหลังควรจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญและลงทุนมากกว่านี้สักหน่อยนะ จะเนียนกว่านี้